สวัสดีครับ ผมนายนาราธิป กมลลิมกุล ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวัฒนานคร ครับ ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวัฒนานคร ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 บูรณาการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย มีการทำงานเชิงรุกใกล้ชิดกับชุมชนและประชาชนมากยิ่งขึ้น สร้างโอกาสทางการศึกษาให้เกิดกับประชาชนทุกช่วงวัย มีช่องทางการเรียนรู้และนำไปใช้เป็นต้นแบบ ขยายผลสู่พื้นที่ต่างๆ ในอำเภอวัฒนานคร กศน.อำเภอวัฒนานคร มีแหล่งเรียนรู้ประจำอำเภอวัฒนานคร การปลูกผักไฮโดรโปนิกด้วยระบบน้ำวนตามศาสตร์พระราชาจากบ้านเพาะผัก ขอขอบคุณนายเกรียงไกรโลดแสงรัก เจ้าของแหล่งเรียนรู้ นอกจากนั้น กศน.อำเภอวัฒนานคร มีแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลที่กศน.อำเภอวัฒนานครส่งเสริมสนับสนุนทั้งหมด 11 ตำบล ประกอบไปด้วย กศน.ตำบลวัฒนานคร แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล เปลี่ยนนานายพลเป็นนาเงินนาทอง เจ้าของแหล่งเรียนรู้นายพลลาดภักดี ครูผู้ประสานงานนางสาวชมัยพรตันเจริญ กศน.ตำบลห้วยโจด แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล สวนครัวปันสุข คลายทุกข์หลังโควิด -19 เจ้าของแหล่งเรียนรู้ นางสาววรัญญาจันสิริ ครูผู้ประสานงานนางแก้วตาถาวรยิ่ง ครูกศน.ตำบล กศน.ตำบลท่าเกวียน แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ร้อยป่าเงินล้าน เจ้าของแหล่งเรียนรู้นางไพวันลึกลือ ครูผู้ประสานงานนางสาวพิมพาศรีหราช ครูกศน.ตำบล นำผลผลิตจากแหล่งเรียนรู้ไปวางขายในตลาดวัฒนานครทุกเช้าและเย็น กศน.ตำบลหนองแวง แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล เพาะเห็ดเงินล้าน เจ้าของแหล่งเรียนรู้นางสาวดรัณพรฤทธิ์สิริ ครูผู้ประสานงานนางวิลาวันหานมนครูกศน.ตำบล พอมีโอกาสได้ไปศึกษาอบรมเศรษฐกิจพอเพียง จึงเริ่มมีความรู้มาพัฒนาเกษตรของตนเอง ด้วยพื้นที่ 2 ไร่ เริ่มจากการเพาะเห็ดโรงเล็กๆ และขยายมีขนาดใหญ่ขึ้น ทำให้มีรายได้โดยการจำหน่ายก้อนเห็ดและเห็ดดอก กศน.ตำบลผักขะ แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ปลูกหญ้าเงินแสน โคกหนองนาโมเดล เจ้าของแหล่งเรียนรู้นายสมัยสิงห์ใส ครูผู้ประสานงานนางการวีสุทธโสม ครูกศน.ตำบล กศน.ตำบลหนองน้ำใส แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล สวน 350 เจ้าของแหล่งเรียนรู้ นายนพภาพรเอี่ยม ตั้งอยู่ที่บ้านซับแม็ก หมู่ 4 ครูผู้ประสานงานนายนาทีพรเอี่ยม ครูกศน.ตำบล ทำการเกษตรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้หาความรู้จากโทรทัศน์แล้วนำมาปรับใช้ในพื้นที่ 10 ไร่ กศน.ตำบลโนนหมักเค็ง แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล จุลินทรีย์ปลดหนี้ เจ้าของแหล่งเรียนรู้ นางกมลวรรณ ผุยทอง ตั้งอยู่ที่บ้านทับใหม่หมู่ 8 ตำบลโนนหมักเค็ง ครูผู้รับผิดชอบ นางกิติยา พานสิทธิ์ ครูกศน.ตำบล กศน.ได้พาไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงกับหน่วยงานต่างๆ นอกพื้นที่ จึงได้นำความรู้ที่ได้รับกลับมาทำและพัฒนาต่อยอดขึ้นเรื่อยๆ กศน.ตำบลหนองตะเคียนบอน แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล รอยยิ้มบ้านดิน เจ้าของแหล่งเรียนรู้ นายเดชาฤทธิ์แดง ตั้งอยู่ที่บ้านคลองทรายหมู่ 8 ครูผู้ประสานงานนางเพชรลินกิติยานันท์ครูกศน.ตำบล เป็นพื้นที่พระราชทานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านพระราชทานให้กับบิดาจำนวน 11 ไร่ ใช้เกษตรทฤษฎีใหม่มาใช้ในการบริหารจัดการแบ่งพื้นที่ทำการเกษตรผสมผสาน กศน.มีส่วนในการจัดกิจกรรมด้านพัฒนาผู้เรียนในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง และเข้ามาศึกษาแหล่งเรียนรู้รอยยิ้มบ้านดิน กศน.ตำบลแซอ แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล คนรุ่นใหม่หัวใจเกษตร เจ้าของแหล่งเรียนรู้ นายพานุเดช พลยางนอก ครูผู้ประสานงานนางขวัญดาวมาจังหลีด ครูกศน.ตำบล ได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงกับหน่วยงานของกศน.ได้เห็นตัวอย่างเกษตรกรที่ประสบผลสำเร็จ จึงได้นำมาคิดปรับเปลี่ยนในพื้นที่ของตนเองให้เป็นเกษตรผสมผสาน เพื่อให้มีรายได้หมุนเวียนตลอดทั้งปี และเป็นแหล่งอาหารของครอบครัว กศน.ตำบลช่องกลุ่ม แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล คนบ้า 5 ไร่ เจ้าของแหล่งเรียนรู้ นายชัชวาลอ้อมนอก ครูผู้ประสานงาน นางสาวอรนันท์บุญมา ครูกศน.ตำบล ด้วยพื้นที่ 5 ไร่ทำให้มีรายได้ โดยการจำหน่ายพืชผักสวนครัว ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยการบริโภคของที่มีอยู่ในสวน เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ โดยการนำผลผลิตจากแหล่งเรียนรู้ไปวางขายในตลาดนัดหมู่บ้าน ที่สามารถมีรายได้พอเลี้ยงครอบครัว กศน.ตำบลหนองหมากฝ้าย แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล บ้านสวนปันสุข เจ้าของแหล่งเรียนรู้ นางสมอพรหมศิริ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองไทย หมู่ที่ 7 ครูผู้ประสานงาน นางสาวปริยากรปีนึก ครูกศน.ตำบล เริ่มต้นจากสร้างที่อยู่อาศัยในพื้นที่ ปลูกพืชผักสวนครัว แบ่งปันให้กับเพื่อนบ้าน ที่มาชื่อบ้านสวนปันสุข สร้างรายได้โดยการนำผลผลิตจากแหล่งเรียนรู้จำหน่ายให้กับชุมชนในพื้นที่ และมีการนำนักศึกษาเรียนรู้ในแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
กศน.อำเภอวัฒนานครได้ดำเนินการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาโมเดลสไตล์กศน.จังหวัดสระแก้ว โดยมีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ได้นำผู้เรียนในแต่ละตำบลศึกษาแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลในอำเภอวัฒนานครทั้ง 12 แห่ง สร้างความพึงพอใจให้กับผู้เรียนและมีความตระหนักในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ทุกคนมีรายได้มีความสุข ขอบคุณครับ